สู่สมัยศรีอริยะเมตไตรย บัญญัติแห่งพระผู้เป็นเจ้า สิ้นยุคสมัยหมายเลข 9 เส้นทางสวรรค์ มีความเข้าใจผิดกันตลอดมาว่า คนเราที่นั่งไปบนรถคันเดียวกันนั้น มีเส้นทางชีวิตเดียวกัน หรือคนที่เป็นสามีภรรยากันนั้น ใช้เส้นทางชีวิตร่วมกัน หรือเส้นทางชีวิตของลูกนั้น เป็นเส้นทางเดียวกับพ่อแม่ คนที่นั่งติดกันก็ไม่อาจจะเห็นเส้นทางชีวิตของกันและกันได้ เส้นทางชีวิตอยู่ที่ไหนกัน ก็อยู่ที่โลกทัศน์ของใครก็ของคนนั้น โลกทัศน์ของแต่ละคนก็ถูกกำหนดมาไว้ในจิตใจและโลกทัศน์นั้นอยู่ที่ใจ ไม่มีใครของเห็นของกันและกันได้ พ่อแม่เป็นเพียงผู้กำหนดตำแหน่งเกิดของผู้เป็นลูก เกิดในบ้าน เกิดในรถ เกิดกลางถนน เกิดเป็นคนหาเช้ากินค่ำ เกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทอง ถ้าเกิดในตำแหน่งที่ลูกจะได้แวดล้อมเดียวแหล่งข่าวสารข้อมูลที่ดีมีคุณภาพ ก็ต้องถือว่าเป็นโชคดีของชีวิตที่เกิดมาใหม่นั้น แต่ถ้าโชคร้ายเกิดมาในท่ามกลางข้อมูลข่าวสารที่เป็นไก่ที่หลอกล่อให้ไปติดกับ ก็ต้องถือว่าพ่อแม่รังแกฉัน ที่เลวร้ายที่สุดก็คือพ่อแม่นั่นเองที่เป็นไก่ หลอกลูกไปตกเหว อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่ามีพ่อแม่เป็นอริ ไม่ใช่เป็นมิตร เป็นอรินะครับผมไม่ใช่เป็นมิตร พ่อแม่อย่างไรก็เป็นอริกับลูก คือพ่อแม่ที่ชอบสั่งสอน ชอบชี้นำ ชอบบังคับ ชอบตามใจ พ่อแม่อย่างไรที่เป็นมิตรกับลูก คือพ่อแม่ที่ทิ้งขว้างลูก ไม่มีเวลาให้ลูก ไม่มีเวลาให้ลูก ไม่ตามใจลูก ไม่ชอบสั่งสอนลูก เป็นต้น เพราะลูกจะมีโอกาสได้เรียนรู้เองว่าสิ่งไหนเหมาะสิ่งไหนควรกับธรรมชาติของตนเองที่พระผู้เป็นเจ้าให้มา เรียนรู้ข้อผิดพลาดที่ตนเองตัดสินใจเอง ทำเอง ปกครองใจตนเอง ถ้าพ่อแม่คนไหนที่ลูกชอบก็ก่อความเดือดร้อนให้ก็ต้องเข้าใจว่าลูกที่เกิดมานั้นเป็นบททดสอบ เช่น ลูกหนีเรียน หนีเที่ยว หนีออกจากบ้าน เกิดคดีเป็นต้น ความสัมพันธ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทำไม ลูกโชคร้ายมาเจอพ่อแม่เป็นอริทำไมพ่อแม่โชคร้ายมาเจอลูกเป็นบททดสอบ ก็เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง คนที่เกิดมาพบเจอพ่อแม่เป็นอริก็แสดงว่าพ่อแม่หรือบรรพบุรุษเคยทำกรรมอย่างนั้นมาก่อน พ่อแม่ที่ได้ลูกมาเป็นบททดสอบ แสดงว่าจิตใจของพ่อแม่ยังมีจุดบกพร่องอยู่ โดยเฉพาะในจุดของการที่ยังชอบยึดถือว่าโลกเป็นสมบัติของฉัน โลกเป็นสมบัติของตนเอง ชีวิตเป็นสมบัติของตัว ชีวิตลูกก็เป็นของลูกโดยสมบูรณ์ตั้งแต่เกิดมา การทำให้ชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมาถือเป็นเรื่องที่ต้องรับผิดชอบ และรับชอบ นั่นคือ ผิดที่ทำให้ชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมา แต่ถ้าสามารถชักนำ ให้ชีวิตที่เกิดขึ้นมานั้น เดินทางไปสู่เป้าหมายชีวิตที่ดีได้ ก็จะได้รับความชอบตอบแทน แต่ถ้าทำไม่ได้ คือนอกจากจะไม่ชักนำ ไม่ชี้นำ ให้ชีวิตที่เกิดขึ้นมา เดินไปสู่เป้าหมายชีวิตที่ดีได้แล้ว ยัง เขาเรียกว่ายังผลักไส ผลักดัน ให้ชีวิตที่เกิดขึ้นมาเดินทางไปสู่หุบเหว ทางตันอีกด้วย ก็ต้องเพิ่มความผิดไป2เท่า ชีวิตที่เกิดมาและมีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นแบบนี้ ก็เพราะทางเลือกชีวิตที่บรรพบุรุษเลือกมา เลือกเดิน เลือกทำ เลือกดำเนินชีวิตของตนเอง จนลูกหลานตกอยู่ในห้วงชีวิตแห่งปัจจุบันนี้ จะโทษบรรพบุรุษดีหรือไม่ ก็ต้องถามตนเองก่อนว่า การที่ได้เกิดมา มีความรู้สึกรับรู้โลกเป็นความรู้สึกแบบเราแบบนี้ของใครของมันอย่างนี้มันดีไหม เราชอบความรู้เป็นเราแบบนี้กันไหม แม้จะยากจน แม้จะพิกลพิการ แต่การที่ได้มีตาลืมขึ้นมาดูโลกเห็นโลกกันแบบนี้ เราชอบมันไหม ถ้าเราชอบก็ไม่ต้องไปโทษบรรพบุรุษ ไม่ต้องไปตำหนิบรรพบุรุษ แต่ถ้า ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างใด ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาทั้งหมด ความรู้สึกเป็นเราอย่างนี้ ก็ไม่เกิดขึ้นมาแบบนี้แน่นอน เพราะจุดเกิดของชีวิตเราไม่มีสิทธิ์เลือกเอง แต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนในอดีต เมื่อได้เกิดมาแล้วนั่นแหละที่เราจะต้องได้ตัดสินใจเลือกได้เอง และก็พึงระลึกไว้เสมอว่า แล้วเราจะกลายเป็นคนกำหนดจุดชีวิต ให้ชีวิตอนาคตต่อไปอีกเหมือนกัน ถ้าวันนี้เราโทษบรรพบุรุษ ลูกหลานในอนาคตก็จะโทษเราเหมือนกัน ที่หลงระเริงกันจนโลกเดินมาจนมุม เมื่อโลกทัศน์ของเราแตกต่างกัน โลกทัศน์ของคนในอดีตจึงไม่เหมือนกับโลกทัศน์คนในปัจจุบัน ไม่ได้หมายความว่าโลกเป็นเช่นนี้มาตั้งแต่เริ่มแรก ไม่ได้หมายความว่าโลกครบถ้วนสมบูรณ์ตั้งแต่เริ่มต้น ลองนึกภาพของคนที่เดินทางไปหาสวรรค์ที่ยังไม่เคยมีใครไปถึงมาก่อนจากสี่ทิศทาง สมมติว่าสวรรค์นั้นตั้งอยู่บนภูเขา มองจากไกลๆก็สามารถมองเห็นได้ ในขณะที่เดินเท้าเพื่อเข้าไปถึงสวรรค์ให้ได้ คนที่หนึ่ง โทรศัพท์กลับมาบอกว่า สวรรค์เนี่ยไม่เหมือนอย่างที่เราเคยคิดนึกกันเลย ไม่เหมือนทุ่งนาหลังบ้าน ถ้าจะไปถึงสวรรค์ ต้องเดินออกจากบ้านมาทิศทางเหนือ สัก5 โยชน์ ถ้าเห็นต้นไม้ที่ใบคล้ายรูปหัวใจ ก็แสดงว่ามาถูกทางแล้ว แล้วก็เดินหน้าต่อไป คนที่บ้านก็จดจำคำบอกเล่าไว้ แล้วก็ขาดการติดต่อไป คนที่สองออกเดินทางไปทางทิศตะวันตก โทรกลับไปที่บ้านบอกว่า ทางบ้านที่เดินทางไปถึงสวรรค์นั้นน่ะ มันเป็นที่โล่งๆ สวรรค์อยู่บนยอดเขาขาวพูนโพ่งมองไม่เห็นอาณาเขต บอกลักษณะไม่ได้ แล้วก็ขาดการติดต่อไป คนที่สามออกเดินทางไปทิศใต้ โทรกลับไปที่บ้านว่า สวรรค์นั้นเต็มไปด้วยต้นไม้ขึ้นเขียวทึบ ระหว่างเส้นทางที่เดินไปจะมีแม่น้ำสายกว้าง ขวางกั้นอยู่ ต้องข้ามน้ำไป ดังนั้น อย่าแบกสัมภาระติดตัวไปมากมาย แล้วก็ขาดการติดต่อไป คนที่สี่ออกเดินทางไปทางทิศตะวันออก โทรกลับไปบอกที่บ้านว่า สวรรค์นั้นเป็นเมืองที่สวยงามอยู่บนยอดเขา เวลาเดินจะต้องผ่านดงไม้ราบ ดงหมามุ้ย แล้วก็ขาดการติดต่อไป หลายปีผ่านไป ลูกหลานของคนที่สี่ก็เริ่มออกเดินทางไปแสวงหาสวรรค์กันบ้าง กระจายออกเดินทางไปทางคนละทิศคนละทาง เพราะด้วยเวลาที่เปลี่ยนไป สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปด้วย ที่ภูเขานั้นก็เกิดแผ่นดินทรุดตัว ทำให้ยอดเขาที่เคยอยู่สูง ก็เกิดทรุดตัวเตี้ยลง ดังนั้นมองจากระยะไกลๆ ไกลๆ ก็เห็นได้ไม่ถนัด เหมือนที่คนทั้งสี่เคยมีโอกาสเห็นจากทางไกล การคำทางเดินให้ไปถึงสวรรค์นั้นยากเย็นแสนเข็ญ เนื่องด้วยทุกอย่างตามเส้นทางเปลี่ยนไปหมดแล้ว วันหนึ่ง ลูกหลานคนทั้งสี่ก็ได้มีโอกาสมาพบเจอกันณแห่งนี้ ซึ่งเป็นเพียงที่โล่งๆสีดำปนน้ำตาลเข้ม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำ ไม่มีต้นไม้ แล้วทุกคนก็กางตำราที่คนทั้งสี่บอกเล่าเป็นข้อมูลไว้ให้ แล้วก็เริ่มต้นถกเถียงกันใหญ่ว่าสวรรค์ของใครจริงของใครไม่จริง ของใครผิดของใครถูก แล้วก็ไม่รู้ว่าตนเองหลงทางเดินไปจนพบเจอกันได้อย่างไร แล้วก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้ตนเองอยู่ที่ใด แล้วสวรรค์ที่คนทั้งสี่บอกไปไหนเสีย ทำไมเราถึงอ่านคัมภีร์ของแต่ละศาสนาไม่รู้เรื่อง เพราะตำแหน่งของคนที่เขียนคัมภีร์กับตำแหน่งที่เราอยู่ณปัจจุบันนี้มันคนละตำแหน่ง ทั้งๆที่มันเป็นตำแหน่งบนพื้นโลกเดียวกัน แต่เพราะโลกเคลื่อนที่ไปแล้ว โลกไม่ได้เคลื่อนที่ตามดวงอาทิตย์ โลกไม่ได้เคลื่อนที่รอบตัวเอง แต่โลกเคลื่อนที่ไปตามกฎแห่งกรรมที่บรรพบุรุษกระทำที่ทำร่วมกันมา กล้วยเครือหนึ่ง ตอนที่ค้างคาวตัวแรกมาเห็นนั้น มันสวยงามทุกลูก แล้วค้างคาวตัวแรกก็กินกล้วยลูกแรกจนแหว่งไป แมลงหวี่ตัวแรกเลยมาตอมกล้วยที่แหว่งไป แล้วค้างคาวตัวที่สองก็มากินกล้วยลูกที่สองแหว่งไป แมลงหวี่ตัวที่สองก็มาตอมกล้วยแหว่งลูกที่สอง ในขณะที่กล้วยลูกที่หนึ่งนั้นก็มีตัวอ่อนของแมลงหวี่ซุกไซซ่อนไซนั่นก็คือหนอนนั่นเอง กระบวนการการเปลี่ยนแปลงนี้ค่อยๆเกิดขึ้น และเกิดอย่างต่อเนื่องไปตลอดเวลา วันที่เราเดินทางเข้าไปดูต้นกล้วยนั้น กล้วยทั้งเครือก็แทบจะไม่เหลือแล้ว เรานึกภาพกล้วยสวยๆไม่ออก เพราะว่าค้างคาวบ้าง แมลงหวี่บ้าง มันมากระทำต่อกรรมไว้กับกล้วย สิ่งที่เหลือให้เราได้เห็น เป็นเพียงผลที่เกิดจากการกระทำของค้างคาวบ้าง แมลงหวี่บ้าง สาระสำคัญคือกล้วยที่สวยงาม หรือคือต้นกล้วยที่มันมีหน่อ และสามารถเจริญเติบโตออกกล้วยเครือใหม่ได้ สาระสำคัญคือสวรรค์ที่สวยงาม หรือคือพื้นที่ที่เป็น ที่สร้างสรรค์เกิดขึ้นมาใหม่ได้ แต่สวรรค์ไม่มีหน่อเหมือนต้นกล้วย แล้วเราจะเอาเชื้อสวรรค์ที่ไหนมาปลูกสวรรค์ สร้างสวรรค์ขึ้นมาใหม่ ที่เราไม่สามารถหาสวรรค์พบ ที่เราไม่สามารถหาหน่อของสวรรค์เจอ เพราะหน่อเนื้อเชื้อสวรรค์นั้นอยู่ในใจของคนเรานั่นเอง เราใช้หน่อเนื้อชีวิต หน่อเนื้อความคิดที่ดีงาม สร้างสรรค์สถานที่ที่เป็นสวรรค์ขึ้นมาใหม่ได้ และสิ่งปลูกสร้างที่จะก่อรูปขึ้นมาเป็นสวรรค์นั้น มันก็ไม่ใช่อาการสถานที่ แต่มันคือการ ใช้หน่อเนื้อเชื้อความคิดดีงามในใจของเรานั้น พลิกพื้นดินว่างๆให้กลับมามีแม่น้ำ มีต้นไม้ มีพืชพันธุ์นานาชนิดได้ ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ใช่สวนสวรรค์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ที่แท้จริงก็คือ การค้นพบว่าจิตใจของเรานั่นเองแหละ ที่เป็นเชื้อเป็นหน่อเนื้อสวรรค์ที่คนไม่มีวันมองเห็น เหมือนเชื้อของเห็ดโคนที่คนไม่อาจจะเห็นได้ แต่ทันทีที่เชื้อของมันทำงานแล้ว ผลที่ได้ก็คือ ดอกเห็ดโคนที่มีรสชาติที่หอมหวานที่สุด มีคุณค่า มีราคาแพงที่สุด เชื้อความคิด ที่ดีงามในใจ ในจิตใจของคนเราไม่มีใครมองเห็นของกันและกัน แต่ผลิตผลของเชื้อหน่อเนื้อสวรรค์นั้นต่างหากที่คนมองเห็น เรา เห็นผลลัพธ์แล้ว เราตัดสินใจได้เลยหรือ ไม่ว่าอะไรที่อยู่ในจิตใจของคน คนที่คิด แต่จะต้องฆ่าคน ฆ่าชีวิตอื่นให้ตาย ตายไปให้หมด กับคนที่คิดแต่จะรักษาชีวิตของคน ของสิ่งอื่นๆไว้เพียงเท่านั้น เรารู้ได้เลยหรือไม่ว่าใครกันที่มีเชื้อเป็นหน่อเนื้อสวรรค์ คนที่จะได้เป็นคนแท้จริง คือคนที่มีเชื้อเป็นหน่อเนื้อสวรรค์ สิ่งที่สร้างออกแบบมาจากความคิดในจิตใจ ถ้ามันมีประโยชน์ต่อคนอื่นโดยทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจง เฉพาะกลุ่ม เฉพาะคน เหมือนเห็ดโคน เหมือนเห็ดโคนที่ไม่ได้ติดป้าย แขวนไว้ ห้ามคนนี้กิน ห้ามคนนั้นขุด สิ่งสร้างนั้นย่อมเกิดมาจากเชื้อหน่อเนื้อสวรรค์โดยแท้ งานศิลปะไม่มีงานไหนที่เขียนไว้ว่า ห้ามคน จนดู ดนตรีคลาสสิกไม่มีบทเพลงไหนที่เขียนไว้ว่าห้ามคนจนฟัง ท้องฟ้าไม่มีบริเวณไหนเขียนป้ายไว้ว่าห้ามคนมอง ดวงดาวไม่มีข้อห้ามไว้ว่าไม่ให้มองดู เห็นหรือยังว่าสาระแท้จริงของสวรรค์คืออะไร และเชื้อแห่งสวรรค์นั้นอยู่ที่ไหน เราต้องเดินทางไปสุดหล้า ต้องดั้นด้นค้นหาจนสุดขอบฟ้าเขาเขียว สุดขอบของจักรวาล หรือต้องไปหาถึงดวงขออภัยผมถึงดาวอังคารเลยหรือไม่ ถามเสียงในใจของเรากันเอง ครับฝากบทข้อความต่อไปด้วยนะครับผม ฝากช่องน้อยๆนะผมในการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็หากข้าพเจ้าได้สื่อสิ่งใด ผิดพลาดประการใดทำให้พี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง ขอบารมีหลอหมู่เมตตา บารมีพระโพธิสัตว์มัจฉุศรี บารมีบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ และเทพเจ้าตัวอักษรทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาประทานอภัย เสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่น้องทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้ง เจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ